ขอน้อมกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ขออำนวยพรและเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน รายการจากพุทธภูมิสู่สุวรรณภูมิ ซึ่งมีกระผมและอาตมาภาพพระอาจารย์วิเชียรเจ้าวาดวัดไทยเวรุวันมหาวิหารหรือวัดไทยสิริราชคฤห์ นครราชคฤห์สาธารณรัฐอินเดีย วันนี้จะได้ปรารภ เรื่อง เอ่อวิถีชีวิตของชาวอินเดียอันว่าด้วยเรื่อง การสร้างที่พักที่อาศัย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นที่ทราบกันว่า เสนาสนะ หรืออาคารที่พัก บ้านเรือนตึกรามบ้านช่องเนี่ย เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญยิ่งสำหรับมนุษย์ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาบนพื้นโลกนี้ ในการสร้าง ที่อยู่ที่พักที่อาศัยนี่ก็ จะเป็นไปตามไอเดียตามยุคตามสมัย ถ้าพูดถึงตั้งแต่ สมัยที่เริ่มต้น จากความเป็นมนุษย์นี่ก็ได้อาศัยอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำ ยังไม่มีแนวคิดความคิดที่จะสร้างบ้านสร้างเรือน แยกให้เป็นเอกเทศ นะ คงยังต้องอาศัย ป่าเขาลำเนาไพรหรือชีวิตความเป็นอยู่ตามธรรมชาติ พอถัดมาแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทั้งทางด้านที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะ ประเทศอินเดียเองซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอารยธรรม หลายพันปี ของมนุษย์ในยุคโบราณ นะโดยเฉพาะ ในการที่จะดูแลรักษาชีวิต ให้อยู่รอดปลอดภัย จาก สิงสาราสัตว์หรือสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งใน หลักพิจารณา ของพระภิกษุในทางพุทธศาสนา ก็จะมีหลักของการพิจารณา พูดถึงเรื่องปัจจัยสี่ คือพิจารณา อาหาร อาหารก็คืออาหารที่รับประทาน พิจารณาเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับเครื่องใช้สอย อันดับที่สองอันดับที่สามก็พิจารณาเรื่อง อาคารที่พักหรือกุฏิที่มุงบัง เพื่อให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงเป็นต้นว่าจาก สัตว์เลื้อยคลาน มี สัตว์ที่ดุร้ายที่จะมาทำอันตรายเรา สิงสาราสัตว์ต่างๆ เสือช้างม้า ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ตลอดถึงสัตว์เล็กเป็นต้นว่า เหลือบยุงลมแดด และสัตว์เลื้อยคลานมีตะเข็บตะขาบเป็นต้น แล้วก็สุดท้ายก็คือ โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลหรือยารักษาโรค นะอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสี่ ที่จะดูแลให้ชีวิตของมนุษย์เรานี่ได้อยู่รอดปลอดภัย ชาวอินเดียเนี่ยถือว่ามีแนวคิดในการสร้างบ้านเรือนเป็นของตัวเอง ในสมัยอดีตที่ผ่านมา แม้กระทั่งในสมัยปัจจุบันนี้ในสหรัฐอเมริกาเราก็ได้ยินคำว่าอินเดียแดง อินเดียแดงนะฮะซึ่งมีอิทธิพลในการสร้างบ้านเรือนสร้างที่อยู่ในการที่เรียกว่าก่อร่างสร้างตัวเรียกว่าเป็นอาณาจักรขึ้นมา ยกยอดมาอินเดียนะปัจจุบันนี้แต่ถ้าย้อนหลังก็ตามยุคตามสมัยแล้วแต่สมัยที่มีความเจริญรุ่งเรือง การครอบครองการสร้างอาณาจักร ในแต่ละยุคในแต่สมัยแต่ละราชวงศ์โดยส่วนใหญ่โดยภาพรวมเนี่ย อินเดียก็จะ ปกครองด้วยระบบชนชั้นวรรณะ สูงที่สุดก็คือพราหมณ์ ชนชั้นพราหมณ์ถือว่าเป็นชนชั้นสูง ชนชั้นกษัตริย์ชนชั้นปกครอง แล้วก็ชนชั้นที่เรียกว่าทำมาค้าขาย เกี่ยวกับ เรื่องปากเรื่องท้องชีวิตความเป็นอยู่ชาวไร่ชาวนา เรื่องเศรษฐกิจสังคมและก็การเมือง จะอยู่ที่ชนชั้นที่เรียกว่าไวยสยะและก็สุดท้าย ชนชั้นเรียกว่ารากหญ้า ภาษาบ้านเราปัจจุบันนี้เรียกว่ารากหญ้า หรือถ้าในสมัย พุทธกาลหรือหลังพุทธกาลก็เรียกว่า ชนชั้นต่ำ ถ้าบอกว่าชนชั้นต่ำมันก็จะมองดู ไม่สวยไม่งามก็เรียกว่าชนชั้นรากหญ้า ก็หมายความว่ากรรมกรพื้นฐานทั่วๆไป ถามว่าสำคัญไหมสำคัญทุกชนชั้นเพราะต่างพึ่งพาซึ่งกันและกันเหมือน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะต้นไม้ในป่าใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็อาศัยยอดหญ้ายอดหญ้าก็อาศัยต้นไม้ใหญ่ นะ ดังนั้นบ้านเรือนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยแสดงถึงวัฒนธรรมแสดงถึงความเจริญที่มีการพัฒนามาตามยุคตามลำดับ ถ้าในสมัยโบราณจะอาศัยสร้างบ้านสร้างเรือนก็ด้วยเรียกว่าบ้านดิน ดังนั้นถ้าพูดถึงบ้านดินเนี่ยเราจะมองเห็นอินเดีย จากสภาพที่ว่าเอาดิน เอาดินเหนียวมาทำเป็นก้อนๆซึ่งเราเรียกว่าอิฐ นะซึ่งเราเรียกว่าอิฐนอกจากนั้นนอกจากอิฐแล้วก็ ยังไม่ได้อาศัยพวก ซีเมนต์ปัจจุบันนี้เขาจะมีซีเมนต์ นะซึ่งซึ่งถือว่าเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก แต่ว่าในสมัยก่อนๆนั้นในสมัยหลายร้อยปีที่ผ่านมาซึ่งถือว่าหลายร้อยปีเลยทีเดียวแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ นอกจากดินนอกจากอิฐที่เผาด้วยไฟหรือเผาด้วยแสงแดดแล้วเนี่ย ก็จะทำ บ้านเรือนนั้นให้น่าอยู่ด้วยการฉาบทาทั้งภายนอกภายในก็คือเอามูล มูลวัว มูลควายขี้โคขี้ควายหรือ เอาพืช ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเอามาสับๆหรือว่าเอามาตำแล้วก็เอามาฉาบทา เอามาฉาบทาตามผนังทั้งข้างนอกข้างใน อันนี้เป็น ชีวิตความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายของชาวอินเดียโดยทั่วไปเลยทีเดียว แล้วก็ เป็นการอาศัยอยู่กับธรรมชาติเป็นการทำลายธรรมชาติให้น้อยที่สุด ดังนั้นถ้าพูดถึงมุมมองชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอินเดียโดยทั่วไปแล้วเนี่ย บ้านเรือนอาคารที่พักแม้กระทั่งรูปทรง รูปทรงนี่ก็จะแอพพลายให้เข้ากับธรรมชาติ อย่างมากที่สุด พอมาถึงสมัยหลังเนี่ยสมัยใหม่เรียกว่า ยุคเก่ามาถึงยุคกลางแล้วก็มาถึงยุคใหม่ ยุคใหม่ยุคที่อังกฤษเข้ามาปกครองเนี่ย ก็จะมีสไตล์ที่ว่ามุงบ้านเป็นหลังคาเหมือนสไตล์ยุโรป ผลงานของอังกฤษยังฝากไว้ณปัจจุบันนี้ ตึกอาคารหน่วยราชการหรือว่าความเจริญต่างๆที่ ที่ยังมีอิทธิพลวัฒนธรรมจากทางยุโรปเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมอินเดียก็ยังมีอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะอาศัยสร้างบ้านเรือนด้วยดินก็คือ เอาดินมาทำเป็นอิฐดังกล่าวมาแล้ว มาปัจจุบันนี้ถือว่าอินเดียได้รับการพัฒนามาก ซึ่งก็อยู่ในระดับเดียวกันกับทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว มีการสร้างบ้านเรือนด้วย วัสดุสมัยใหม่ ด้วยเหล็ก เหล็กนี่มีมานานนะด้วยเหล็ก ด้วยปูนอิฐหินปูนทรายเหล็กแล้วก็พัฒนามาถึงขั้นที่เรียกว่าโฟม สังกะสีโฟมหรือว่าแผ่นยางซึ่งเป็นวัสดุที่ป้องกันความความชื้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผนังในเรื่องของหลังคา เรียกว่าตอนนี้ ประเทศอื่นมีอย่างไรประเทศอินเดียก็มี ไม่น้อยกว่าประเทศอื่นที่พัฒนาแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้คน ซึ่ง อาศัยอยู่พื้นแผ่นดินอินเดียนี่ก็ถือว่าเป็นผู้คนที่มีความรู้มีสติมีปัญญามีการพัฒนา อย่างรวดเร็ว นะเป็นเป็นเป็นประเทศใหญ่ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ดังนั้นในวันนี้จึงอยากจะบอกว่า อะไรที่ประเทศไทยมีประเทศอินเดียก็มี อะไรที่ประเทศอื่นๆเป็นต้นว่าโซนยุโรปโซนอังกฤษโซนเอเชีย อินเดียก็มีเช่นเดียวกัน นะ จึงอยากจะบอกด้วยความภาคภูมิใจแม้กระทั่ง สิ่งที่เรียกว่าเราคิดว่าอินเดียจะทำไม่ได้ก็คือคอมพิวเตอร์ ไอ ที แม้กระทั่งอาวุธสงคราม อินเดียก็มีหมดเช่นเดียวกัน เรียกว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอันจะพึงมีในโลกนี้ ศาสนาวัฒนธรรมความรู้เศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ย น่าศึกษามากเป็นประเทศที่น่าศึกษามากโดยเฉพาะผู้คนในขณะที่ โลกกำลังวิ่งอย่างรวดเร็วพัฒนาอย่างถึงที่สุด แต่อินเดียก็ยังไม่ละทิ้งวัฒนธรรมเดิม ศาสนา อันเป็น จุดเด่น ที่ทำให้ ปรากฏต่อสายตาชาวโลกว่า คนอินเดียนี่จะไปอยู่ที่ใดก็ตาม เอาศาสนาของตัวเองไปด้วยเอาความเป็นชาติอินเดียไปด้วยโดยเฉพาะภาษาความรักชาติ ความรักชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นจึงขออนุโมทนาและก็ชื่นชมโดยเฉพาะในเรื่องของศาสนาภาษาวัฒนธรรมต่างๆการแต่งกายการพูด แม้กระทั่ง การใช้ชีวิต ประจำวัน คำว่าใช้ชีวิตประจำวันนี่ยังเป็น เรื่องราวที่เราจะต้อง เรียนรู้และก็ศึกษาว่าชาวอินเดียนี่มีความอดทน มีความขยันมีความมักน้อยมีความสันโดษ และที่สำคัญก็คือรู้จักปล่อยวาง จากการที่กับผมและอาตมามีโอกาสได้คบกับชาวอินเดียเนี่ย โกรธง่ายหายเร็ว คำว่าโกรธง่ายหายเร็วเนี่ยหมายความว่าบางทีบางเรื่องบางอย่างเนี่ย โมโห หรือว่าเมื่อวานนี้ เถียงกันจะเอาเป็นเอาตายแต่มาวันนี้ลืมแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่ได้สัมผัส ดังนั้นก็ต้อง อนุโมทนาบุญแล้วก็น่าชื่นชมว่า ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอาจจะเป็นนิสัยที่รู้จัก ให้อภัยแล้วก็ไม่ผูกโกรธ ซึ่งทั้งมวลนั้นก็น่าจะมีอิทธิพลมาจากทางด้านของศาสนาเช่นเดียวกันโดยเฉพาะความเชื่อ ทาง เทวนิยมก็คือการ ความเชื่อต่อองค์เทพ เกรงกลัวต่อเทวดาต่อฟ้าดินจะลงโทษ เวลากระทำความผิดไม่ว่าจะในที่ลับและในที่แจ้ง พอนึกถึงเทวดาที่มีตาอยู่ทุกมุมเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกรับผิดชอบมีหิริและก็มีโอตตัปปะ ดังนั้นจึงขอชื่นชมและอนุโมทนา แล้วก็ไม่ว่า บ้านเรือนของชาวอินเดียจะอยู่ในลักษณะลักจะอยู่ในลักษณะใดก็ตาม แต่ในที่สุดก็คือเพื่อป้องกันความร้อนความหนาวแล้วก็เพื่อเซฟชีวิต ของคนทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง ดังนั้นขอชื่นชมและอนุโมทนาประเทศไทยเรา บางสิ่งบางอย่างเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองบ้านเรือนมีลักษณะ ทรงไทยถ้าบอกทรงไทยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าภูมิใจ ในประเทศไทยส่วนชาวอินเดียนั้นเป็น ทรงโบราณที่ผสมผสานโดยเฉพาะอารยธรรมในแต่ละยุคในแต่ละสมัยก็จะบ่งบอกโดยเฉพาะปัจจุบันอินเดียมี มีรัฐ มีบ้านมีเมืองอยู่ทั้งยี่สิบเก้าบ้านยี่สิบเก้าเมืองยี่สิบเก้ารัฐแล้วก็จุดต่างๆที่เป็นเมืองที่เรียกว่าปกครองตนเองได้ประมาณอีกเจ็ดเมืองรวมแล้วก็สามสิบหกเมืองนั้น มีสภาพวิถีชีวิตของประชาชนที่อาศัยอยู่ในแต่ละถิ่น แตกต่างกันไป บางจุดก็เหมือนประเทศไทยบางจุดก็แอพพลายเข้ากับ ภูมิศาสตร์ เพราะว่าประเทศอินเดียนั้นเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมีทั้ง ทะเลทราย มีทั้งภูเขาหิมาลัยมีทั้งภาคพื้นเกษตรกรรมมีทั้งภูเขาระดับธรรมดา ดังนั้นอินเดียจึงถือว่าเป็นเป็นเป็นประเทศหนึ่งที่ ควรที่เราท่านทั้งหลายจะได้เดินทางไปศึกษา แล้วก็เหมาะสมแล้วที่ เป็นอู่อารยธรรมที่ใหญ่ที่สุดของโลกแห่งหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ ว่าด้วยเรื่อง เอ่อ การสร้างที่พักที่อยู่อาศัยของชาวอินเดียตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันจึงขอชื่นชม ชาวอินเดียพี่น้องชาวอินเดียทุกภาคส่วนโดยเฉพาะชาวอินเดียที่มาเกิดในประเทศไทย มาอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยอินเดียเองก็มีวัดของชาวฮินดูมีวัดแขกมีวัดซิก นะซึ่งก็ เป็น เป็นการแสดงออกซึ่งการรักษาประเพณีและก็วัฒนธรรม แล้วก็กลมกลืนเป็นการที่เรียกว่าผสมผสานกลมกลืนเป็นการ เอ่อ สร้างความสัมพันธ์ระหว่าง พี่น้องไทยกับชาวอินเดียอย่างยั่งยืนและก็มั่นคง ขออนุโมทนาบุญขอบคุณที่ชาวอินเดียอาจจะบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ ที่ดูแลน้องเล็กเหมือนประเทศไทยเราเนี่ยให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สองประเทศนี้เราจะพึ่งพาซึ่งกันและกันในทุกๆด้านจากปัจจุบันและก็อนาคต นะขออำนวยพรและเจริญพรให้พี่น้องชาวอินเดียและก็ชาวไทยตลอดถึงชาวโลก ได้ อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินนี้อยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขโดยอาศัยหลักธรรมทางศาสนา ทุกๆศาสนาให้อยู่ ในโลกนี้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ขอส่งกำลังใจด้วยความปรารถนาดี ในนาม ประชาชนชาวไทยและก็พุทธบริษัทชาวไทยทั้งมวล ในท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ให้ได้ บรรลุวัตถุประสงค์ของความเกิดมาเป็นมนุษย์ตามที่ทุกท่านปรารถนาแล้ว ให้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง นะพระเจ้าหมายถึงเทพเจ้าทุกๆพระองค์จงคุ้มครอง แล้วก็ให้พระพุทธศาสนาคุ้มครอง นะทุกคนทุกท่าน ตลอดกาลนานด้วยเทอญขออำนวยพรและเจริญพร